นี่ถึงนาแล้ว ฮอดนาแล้ว มาเลี้ยงวัวก็วัวก็มาต้อนรับเลยค่ะ ชาดา ยาเซล สวัสดีค่ะ พบกับช่องเอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เปิดคลิปกันที่ทุ่งเลยค่ะ
ทุ่งนาค่ะ
ทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ <laughs> เจ๊เจ๊
ดีค่ะ วันนี้มาเลี้ยงวัวค่ะ มันถอนหญ้าให้วัวกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปเร็ว ไปดูบรรยากาศรอบๆ
ไปค่ะ ไปค่ะ มาค่ะทุกคน
สิพาไปหาหญ้าให้งัวกินเด้อค่ะเด้อ
มื้อนี้ได้เวียกได้งานอยู่เด้ มื้อนี้ก็หาหญ้าให้งัวเนาะค่ะ
พูด พ่อกำลังแอบมองค่ะ ทำอะไรกันวะ
เย่เย่ หญ้านี่หลายเนาะ เก็บอยู่ว่ะ
ฮะ
หญ้านี่ไหม
อันนี้คือต้นเขียนง่ายได้อค่ะนี่
นี่ค่ะ เบิร์มันจะเขียนไงค่ะ ติงเห็นบ่มันเขียนง่ายบ่
กุ้ง เห็น เดี๋ยวลองไหม คุ้ม นั่นมันยุบเห็นปะ เอ้า พุบพุบพุบ เจโซ ถอนหญ้ามาให้วัวเดี๋ยวนี้เลย ไปเอาไป เอาตัวข่อยมาเลี้ยงงัวได้ดิเจ้าก็หาว่า
เรียกน้ำ
น้ำมานี่มานี่นี่ นี่ไปนี่
ไปทางนี้ดีกว่า
ป่าทางนี้
ทางนี้ คุณนายคุณมาอย่างไร
ทักเร็ว
เจ้ากับสิว่าถามเพิ่นได้ว่ะ
<laughs>
เอ้า
พุ่นนะพุ่นนะคักขนาดสร้างภาพดิทุกคน
<laughs> เนาะ
ทำท่า
มันก็บ่อย่างแน่นอน
ยิ้มหน่อย
ปิด
นี่ค่ะ บังวัว
โอ้ยงัวงาม
<laughs> งัวกับบ่งามปานใดนะ
ๆอ๋อ
ไปซื้อซุมื้อมันบ่ได้ถ้าเขาว่า6,000 7,000มันก็7 8,000มันก็ยังบ่
อีพ่
แต่ว่าเบิ่ง
อกำลังคุยธุรกิจเรื่องวัวนะคะทุกคน คุณนายโซ
โอ้แต่ว่า
เก็บหญ้าให้วัวค่ะ
ก็ป่วยออก
ไม่ได
อันนั้นนอกของอัน
โอ้แต่มันสิหักงัวคักหลายเนาะ
ของช่วยต่างขายเลยลำยาว
แต่ดากใหญ่ๆดิพี่น้องเมืองนี่ก็ดากไง
มันคันที่เอามากะคันที่เป็นงัวเนื้อก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าคันเอามาบอกไปอยู่ไปเบิ่งแล้วก็
อันนี้รีบ อันนั้นดาก มีตูดใหญ่
จักสิว่าจะเว้ายากเลยแล้วก็เลยว่าแม่เขาบ่ซื้อดอกงัวเนื้อนี่ซื้อแม่ลูกไปเลี้ยงดีกว่าเถอะดอก
ตูดก็ใหญ่ พ่อกำลังโม้อยู่ โม้เกี่ยวกับ
อันนี้สิมันก็
เรื่องวัว
ทางบ่นั่น
แม่น
ได้ไปเป็น
เดี๋ยวพูดนะ
บ่ได้คนมักได้
เออ
มันสอดได้อยู่ มันสอดเป็นงัวคนเลี้ยงได้เจ้าเนาะ
เออมันสอนเป็นคนที่งัวเลี้ยงได้
นุ้นข้าวข้าวข้าว
ให้
เข่ากำลังงามค่ะ
แต่อยู่ตลาดมันเขาขายกับว่าสีเข้มดีปานนี้ เออ เงินว่าสั่นเจ้าว่า
คอกนั่นล่ะ
เออเจ้าว่าเจ้าก็ยิ่ง
เสียไพบูลย์ณผักเผ็ดซิตี
มันอัน
แม่นผู้เดียวกัน้วะ
บอก
ไปค่ะ
จะพาไปดูคอกวัว
เจเจจะพาไปดูคอกวัวนะคะ
นี่ค่ะนี่ อันนี้ของจริงนะคะขี้
ขี้ <laughs> ขี้จริงๆค่ะ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเจ๊
อันนี้เครื่อง ปั๊มน้ำค่ะเอาไว้ปั๊มน้ำให้วัวค่ะ ที่ปั๊มน้ำค่ะ
โอเค
นี่คือบ่อน้ำที่ว่า เราปั๊มไว้ให้วัวกินค่ะเนี่ย ปั๊มออกมาให้วัว
อ๋อ
นี่มีหลายบ่อนะคะเนี่ย หนึ่ง สอง นี่ สาม สี่
อันนี้สงสัยทำไมต้องมีหลายบ่อขนาดนี้อะ
ห้า หก ที่ว่ามีเยอะเพราะว่า วัวมันมีเป็น10ค่ะเพราะว่ามันมี2ที่ตรงนี้มัน ตอนเนี้ยตรงเนี้ยมี5แล้วแยกออกไปอีก
อีกนานหนึ่ง
ประมาณ10เป็น 15ค่ะ
อืม
ผู้ใดอยากมาเป็นลูกเขยก็มาเลี้ยงวัวเด้อ
<laughs> โสด ไม่ค่อยโปรโมทเท่าไหร่เลยเนาะ
นู่นหมายถึงเธอไหม ฉันนี่โสดตลอดค่ะ อันนี้ตรงนี้คือเนี่ย ตรงเนี้ยปลูกหญ้าไว้ให้วัว
อ๋อ
ตรงเนี้ยปลูกหญ้า
ยาวไปถึงนู่นเลยเหรอเจ๊
ใช่ ปลูกไว้เลี้ยงวัวโดยเฉพาะเลย
อืม
แต่ว่าเราจะไม่เดินไปนะคะ
เพราะว่ามันไกลค่ะ
ตรงนู้นไปปลูกดูเราปลูกหญ้าไว้วัวหมดเลย
<laughs> นู่นนะคะทุกคนตรงนู่นเลย แล้วก็ข้างๆก็
อันนี้คือรั้วทำไว้กั้นวัวนะคะเนี่ย คือปล่อยเชือกไว้เลย แล้วก็ มันไม่สามารถออกได้เลย
ล้อมไว้หมดแล้ว
มันออกไปไม่ได้ แต่ตรงนู้นอะเอาไว้ผูก ตรงเนี้ยเอาไว้ปล่อย
แล้วอีกนานหนึ่งอะเจ๊ เอาไว้ตรงนู้นเลยเหรอ
อีกด้าน
ไม่เอามาเลยวะ
อีกหนึ่งก็เป็นสวนยาง แล้วก็เอาวัวไปไว้ด้วย
แยกกันเนี่ย
ใช่ เพราะว่าวัวมันจะได้กินอิ่มๆค่ะ
อืม
เนี่ย ตรงเนี้ย มันน้อย ต้องสลับค่ะ ต้องพักไว้แบบว่า พอตรงเนี้ยหญ้ามันเริ่มแบบว่า เหียนเหียน
<laughs>
หญ้ามันเหี้ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียนเฮียนนี่แปลว่าอะไรคะ
หญ้ามันเหี้ยน
ขอแปลไทยเป็นไทย
สั้นค่ะสั้น หญ้ามันเหี้ยนเราก็จะเอาไปไว้ตรงนู้น
อืม
พอหญ้ามันสูงเราค่อยเอามาอะไรประมาณนี้
อืมทุกคน
เป็นกำลัง มาไอ้นี่ ไปเอาวัวเข้าคอกเร็วๆ ไปจูงมันไป
ดึงไปคุณ โอ้
ลีล่า
มาดู
เฮ้ย
มามามา พาไปเขาคอกเขาหยัง
<laughs> ดูวิธีการจูงวัวนะคะ
ไปไป
เบิงเบิงเบิง
มึงจะสิทางไปสิเด้อ ไป ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาตัวนั่นไปน้ำ
ว้า <laughs> สองตัว
ไปเร็วๆ
เรียนเขาไปเองหรอกคนนั้น
เรียกอะไรมาดู
ชุบชุบ
ไปมาอีก ไม่อยากกินหญ้าอยู่เด้นะ
ดึงกระตุกกระตุกนิดหน่อยเร็ว
ไปมา
เฮ้ย
ไปเร็ว
เจ๊ง่วงตัวนี้บุ๊กมันนี่เลย
ตีดากมัน แลนมันตีดากมัน ต้องกระตุ้นมัน
ไปน้ำกันดอกแมนบอกค่ะ เจ๊อันนี้ใครแนะนำอยาก
อะไร
แนะนำมึงเนี่ยใคร
แนะนำอะไร
เนี่ย
ต้นอยู่ค่ะ
เล่นมุกปะเนี่ย เนี่ย
อ๋อแนะนำไปแล้วแนะนำไปแล้ว
คุณ
อันนี้
เล่นมุกปะเนี่ย
เสียไพบูลย์ค่ะเสียไพบูลย์
พอทักทายกล่องเนี่ยพอ
เอ้ย
ทักทายกล่องเนี่ย
นี่คือของเขา คุณของมึง
อันนี้ตัวนี้ไปใส่นี่
คุณ เสาหุ่น
เอาไปผูก
ถามจริง
ดีละ
ไม่ฝากไม่ฝากนะไม่ฝากไม่ฝากจอดก่อนจอด ไม่จะส้นกูเด้อ
อะไรเสานั่นน่ะ
มาแก่มาซิ่งเว้ย
นี่บอก
เออ
ผูกเง่าหรือสัตว์
กูยับไปเอง
จำเลยจำเลย
ก็จำหรอก
เกือบจำ
พ่อไปพ่อไป
ก็ละ
มัดได้ไหม มัดได้หวะ
ไปหามันก็ฟ้องมาเลย
อย่า
พ่อลูกคุยกันนะคะ
อย่านะ เป่าชีล่าสัตว์ สาวผูกม่วนเด้อทุกคนงานสบายเลยหมูหมู ขับรถตวน <laughs> มาผูกเอาไหมเด้อ อันนี้ขี้จริงๆนะคะทุกคน
พูดมาอีกโตแล้วดา
ฮะ
จะ
โอ้ยตู้หูข่อยตู้หูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พอละค่ะ ลุยขี้
ก็สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วย กดกระดิ่งกิ้งกิ้งบ๊ายบาย